นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจ มานานนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
บทเรียนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษา รหัสวิชา สคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยนางสาวสุภา สียางนอก ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเทพาลัย มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
ก่อนเข้าสู่บทเรียนไปทำแบบทดสอบออนไลน์กันเลยจ้า Let's go!
ประเทศไทยมีชายแดนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียน ชายแดนไทยกัมพูชามีความยาวประมาณ แปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร และมีทั้งหมด เจ็ด จังหวัดของไทย ที่มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชาดังนี้ หนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี ติดกับจังหวัดพระวิหาร ช่องผ่านแดนที่สำคัญได้แก่ ช่องสงำและช่องอานม้า เป็นจุดผ่อนปรนท้องถิ่นอยู่ที่อำเภอน้ำยืน สอง จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ติดกับชายแดนฝั่งจังหวัดพระวิหารของกัมพูชา ช่องผ่านแดนที่สำคัญได้แก่ ช่องสงำ สาม จังหวัดสุรินทร์ มีพรมแดนติดกับจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา ช่องผ่านแดนที่สำคัญได้แก่ ช่องจอม ด่านถาวร ใช้สัญจรและค้าขายจำนวนมาก สี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ติดชายแดนกับจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาเช่นกัน ช่องทางชายแดนได้แก่ ช่องเขาดิน เป็นจุดผ่อนปรนท้องถิ่น จังหวัดนี้ยังไม่มีด่านถาวรที่เปิดใช้งานเต็มรูปแบบ
ห้า จังหวัดสระแก้ว มีชายแดนติดกับจังหวัดบันเตียเมียนใจ หรือบันท้ายมีชัยของกัมพูชา ช่องผ่านแดนที่สำคัญได้แก่ ด่านอรัญประเทศ ปอยเปต หรือจุดแดนถาวรบ้านคลองลึก ด่านถาวรใหญ่ที่สุด มีคนใช้จำนวนมาก หก จังหวัดจันทบุรี เป็นจังหวัดชายแดนที่อยู่ใต้สุด และมีแนวชายแดนติดทะเลด้วย ติดกับจังหวัดเกาะกงของกัมพูชา ช่องผ่านด่านที่สำคัญได้แก่ ด่านบ้านผักกาด ปรมาน หรือด่านถาวร เจ็ด จังหวัดตราด เป็นจังหวัดชายแดนที่อยู่ใต้สุด และมีแนวชายแดนติดทะเลด้วย ติดกับจังหวัดเกาะกงของกัมพูชา ช่องผ่านด่านที่สำคัญได้แก่ ด่านหาดเล็ก เกาะกง หรือด่านถาวรติดทะเล อนุสัญญาออตตาวา คืออนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ สะสม ผลิต และโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งโดยทั่วไปเรียกว่าอนุสัญญาออตตาวา หรือสนธิสัญญาห้ามทุ่นระเบิด มุ่งหมายที่จะยุติการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล หรือ เอ พี แอล ทั่วโลก อนุสัญญาเจนีวา หรือ Geneva Conventions คือสนธิสัญญาระหว่างประเทศ สี่ ฉบับ ที่จัดทำขึ้นในปีคศ หนึ่งเก้าสี่เก้า เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติต่อผู้คนในช่วงสงคราม อย่างมีมนุษยธรรม โดยคุ้มครองทหารบาดเจ็บ ป่วย เรืออับปาง เชลยศึก และพลเรือนที่อยู่ในพื้นที่ขัดแย้ง หรือดินแดนที่ถูกยึดครอง รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์และศาสนา อนุสัญญาเจนีวานี้เป็นรากฐานสำคัญของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ที่กำหนดห้ามการกระทำป่าเถื่อนในสงคราม เช่นการฆาตกรรม การทรมาน และการปฏิบัติที่ย่ำยีศักดิ์ศรี
ได้เรียนรู้แล้ว มาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยจ้า ขอบคุณที่เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชา ไว้เจอกันในรายวิชาต่อไปนะคะ บาย